สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูพลอย ในรายวิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องความสำคัญและประวัติของพระพุทธศาสนาค่ะ ความสำคัญของพระพุทธศาสนา เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าพระพุทธศาสนาเนี่ยสำคัญอย่างไรหนึ่งเลยนะคะ พระพุทธศาสนาเป็นเอกลักษณ์ของชาติ เนื่องจากว่าการที่คนไทยเนี่ยนับถือพระพุทธศาสนามาเป็นระยะเวลายาวนานทำให้วิถีชีวิตของคนไทยได้รับการผสมผสานเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับพระพุทธศาสนา ไม่ว่าจะเป็นพิธีกรรมต่างๆ กิจกรรมทางสังคม จะมีหลักปฏิบัติของพระพุทธศาสนาเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย อีกทั้งลักษณะนิสัยของคนไทย เช่น การมีความเมตตากรุณา ความกตัญญูกตเวที ความเสียสละ ล้วนได้รับการหล่อหลอมมาจากหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้นับเป็นเอกลักษณ์ที่ทำให้คนต่างชาติรู้จักและประทับใจประเทศไทยค่ะ 2. พระพุทธศาสนาเป็นรากฐานและมรดกทางวัฒนธรรมไทย จากการที่คนไทยมีความผูกพันกับพระพุทธศาสนาทำให้พระพุทธศาสนามีความเชื่อมโยงกับวิถีชีวิตของคนไทย จนกลายเป็นรากฐานทางวัฒนธรรมไทยในด้านต่างๆ เช่น ด้านที่ 1 สถาปัตยกรรม ประติมากรรม และจิตรกรรม ส่วนใหญ่นะคะจะเกี่ยวข้องและสะท้อนความศรัทธาที่มีต่อพระพุทธศาสนา เช่น การก่อสร้างวัดวาอารามที่มีความงดงาม การปั้นพระพุทธรูปปางต่างๆ ภาพวาดเรื่องราวที่แสดงพุทธประวัติ และอดีตชาติของพระพุทธเจ้าค่ะ ด้านที่ 2 ประเพณี ประเพณีไทยต่างๆ เช่น ประเพณีสงกรานต์ ประเพณีเข้าพรรษา ซึ่งในประเพณีเหล่านี้จะมีพระพุทธศาสนาเข้ามาเกี่ยวข้อง เช่น ในวันสงกรานต์จะมีการทำบุญตักบาตร สรงน้ำพระพุทธรูปค่ะ ด้านที่ 3 ด้านภาษาและวรรณคดี วรรณคดีบางเรื่อง มีเนื้อหาเกี่ยวกับพระพุทธศาสนา เช่น มหาเวสสันดรชาดก พระมหาชนก ซึ่งเป็นเรื่องราวในอดีตชาติของพระพุทธเจ้า 3. พระพุทธศาสนาเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวพุทธ โดยมีวัดเป็นศูนย์กลางในการอบรมสั่งสอนจริยธรรมของคนในสังคม เป็นบ่อเกิดของศิลปวิทยาการต่างๆ และเป็นสถานที่ใช้ประกอบพิธีกรรมในเทศกาลสำคัญ มีพระสงฆ์เป็นผู้เผยแผ่หลักธรรม ให้กับประชาชนได้รับทราบและนำไปเป็นหลักปฏิบัติ ดังนั้นพระสงฆ์จึงมีบทบาทสำคัญในการเป็นผู้นำทางจิตใจของประชาชน ให้ดำเนินชีวิตได้อย่างถูกต้องและมีความสุขค่ะ 4. พระพุทธศาสนาเป็นหลักในการพัฒนาชาติไทย การพัฒนาชาติไทยต้องอาศัยการพัฒนาด้านจิตใจ ควบคู่ไปกับการพัฒนาทางด้านวัตถุ ซึ่งหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาช่วยให้การพัฒนาชาติไทยเป็นไปในทางที่ถูกต้องเหมาะสม เช่น พระพุทธศาสนามีหลักธรรมโอวาทสามที่สอนให้ละเว้นความชั่ว ทำความดี และทำจิตใจให้ผ่องใสบริสุทธิ์ เมื่อชาวพุทธปฏิบัติตามหลักธรรมโอวาทสามจะส่งผลให้เป็นคนดีมีศีลธรรม เมื่อเป็นคนดีก็จะอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข ปฏิบัติตนในทางที่ดี เพื่อพัฒนาสังคมและพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืนต่อไป เดี๋ยวเรามารับชมวิดีโอความสำคัญของพระพุทธศาสนากันค่ะ จบลงไปแล้วนะคะสำหรับวิดีโอความสำคัญของพระพุทธศาสนาค่ะลำดับต่อไปให้นักเรียนทำใบงานที่ 1 เรื่องความสำคัญของพระพุทธศาสนา โดยให้นักเรียนวาดภาพที่แสดงให้เห็นถึงความสำคัญของพระพุทธศาสนา ในฐานะเป็นศาสนาประจำชาติ ทางด้านใดด้านหนึ่ง ที่นักเรียนเคยมีประสบการณ์ หรือมีส่วนร่วมมาหนึ่งภาพ แล้วตอบคำถามด้านล่างภาพนี้ค่ะ ถ้าเด็กๆทำเสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆส่งภาพเข้าในไลน์ ที่สำคัญอย่าลืมเขียนชื่อ ชั้น เลขที่ให้ชัดเจน ขอบคุณเด็กๆที่รับชม พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ